จากอายุคุณหมอประมาณ 20 ปลายๆทำหลายอย่างแบบเนี้ย เคล็ดลับความสำเร็จของคุณหมอเณ็ฐคืออะไรคะ
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จใช่ไหมครับจริงๆก็ส่วนตัวก็คิดว่าตัวเองก็ยังไม่ได้สำเร็จในขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพูดถึงในฐานะคนที่มีประสบการณ์มาก่อน
ค่ะ
ก็ผมเชื่อว่า ความรับผิดชอบต่อตนเองความมีวินัยต่อตัวเอง แล้วก็ ความสม่ำเสมออย่างที่ผมบอกเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ อืม
การที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จไม่มีทางที่เราจะทำขึ้นมาแล้วแบบสำเร็จได้ในทันทีหรือในวันเดียวอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความรับผิดชอบความมีวินัย นะครับเพียงแค่คุณไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง นะครับแล้วก็ตั้งใจทำมันให้เต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้
อืมมีวินัยแล้วก็ขยันสม่ำเสมอนะคะไม่ย่อท้อ
ครับ ครับ ตั้งใจใช่
ต่อสิ่งที่เรากำลังจะทำถูกไหมคะแล้วเราต้องมั่นใจมีแรงบันดาลใจด้วยก็อยากจะให้แบบดูคุณหมอเป็นตัวอย่างเลยค่ะ
ครับ